สวัสดีค่ะ ดอกลิ้นปี่ฝรั่ง ที่เขาเรียกลิ้นปี่ฝรั่งเพราะว่าใบเหมือนผักลิ้นปี่เมืองไทยเลย แต่กลิ่นและรสชาติไม่เหมือน ดอกสีเหลืองเหมือนดอกเขี้ยวสิงโตหรือดอกแดนเดไลออนค่ะ ส่วนก้านเนี่ย เคยดูวิดีโอฝรั่งเขานิยมนำไปผัดใส่เกลือ ผัดกับเนยใส่เกลือแล้วก็พริกไทย สวยมาก สวยจังเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเขี้ยวสิงโตหรือว่าแดนเดไลออน กอใหญ่งามมาก มีดอกแล้วด้วยนะ เพราะปีนี้อากาศมันเปลี่ยน อากาศอุ่นขึ้น แต่วันนี้อากาศเย็นลง เย็นลงจากเมื่อวาน 22 องศาฟาเรนไฮต์ ดอกเหลืองๆ ดอกจะนำไปต้มน้ำชาดื่ม อร่อยค่ะ ส่วนดอกกับรากของเกี้ยวสิงโตหรือแดนเดไลออนเนี่ย ต้มน้ำชาอร่อยนะคะ โห กอนี้นะ ถ้าเก็บไปแกงแทนใบขี้เหล็กนะ ได้หม้อหนึ่งเลยนะ กอนี้ก็สวย งามจังเลย งามมากเลยค่ะ ยังมีตรงนี้อีกนะคะ ลิ้นปี่ฝรั่ง อุ้ยผักกาดหอมป่าเกิดมาด้วย นั้นเป็นแดนเดไลออน อยู่ข้างหลังนั้นเป็นผักกาดหอมป่านะคะ อันนี้แกงก็อร่อย ไม่หยาบเลย นี่ไง นี่เกิดมาอีกแล้วค่ะ เพราะว่าบอกที่บอกเมื่อกี้บอกอากาศมันแปรปรวน นี่เป็นผักกาดหอมป่านะคะ สองกอด้วย นั่นอีกกอหนึ่ง อันนี้ยังเป็นลิ้นปี่ ส่วนดอกสีเหลือง ที่มองเห็นดอกเล็กๆ เป็นส้มกบ วิตามินซีสูงมาก ใครไอก็อย่าลืมเก็บใบไปต้มน้ำดื่ม อาการไอมันหายจริงๆนะคะ เห็นไหม ดูให้แน่ใจ ผักกาดหอมป่าอีกแล้วค่ะ ใบหยักๆ นี่เป็นลิ้นปี่ฝรั่ง ส่วนใบแหลมๆเป็นผักกาดหอมป่าค่ะ มันขมมากที่เขา ใช้ระงับปวดสำหรับคนที่เป็นไมเกรนนั่นนะคะ นี่หมายถึงอันนี้นี่ เคยทำคลิป หลายคลิปเลยแหละ อันนี้อะไร ไม่แน่ใจตะวันมันยางตา เวลาเกือบเที่ยงตะวันยางตา มองเห็นอะไร ไม่ค่อยชัด ไปดูสิเหลืองๆนั่นดอกอะไร โอ้สวยมาก นี่ ยังไม่ได้ถอนเลยค่ะ น่าจะถอนไปทั้งต้น มันคือผักกาดหอมป่าที่ เอามองไม่เห็นนะเนี่ยค่ะมันเป็นผักกาดหอมป่ากำลังมีดอก ไม่ใช่มีดอกแล้วเมล็ด แก่แล้วด้วยค่ะ เมล็ดมันจะเห็นไหมคะที่เป็นพู่สีขาวๆอ่ะ นั้นไม่ใช่เมล็ดนะคะแต่ว่าเมล็ดมันจะอยู่ที่เป็นเปาะไม่รู้จะพูดยังไง คงจะสังเกตเห็น เป็นเปาะแล้วเป็นกระเปาะแล้วก็เป็นพู่เมล็ดจะอยู่ตรงกระเปาะฮะส่วนนั้น สวยมากเลย ลิ้นปี่ฝรั่ง สวยมากเนี่ยค่ะ ปีก่อนนู้นเคยเดินทำคลิปดอกลิ้นปี่ฝรั่ง มันสวยมากๆเลยสีเหลือง ตรงจุดนี้ ผักนี้กินได้นะ ผักที่ใบหยิกๆหยักๆเนี่ยค่ะจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษด้วยแต่ว่ามันกินได้จริงๆส่วนนั่นก็คือผักโขมเม็กซิกัน ผักโขมเม็กซิโก เห็นอย่างเงี้ยเขาก็เก็บไปขายนะแต่ไม่ใช่ว่าเก็บจากตรงนี้ ดูเหมือนมันแก่แต่ต้มแล้วมันเปื่อย ลิ้นปี่เยอะมาก เดินไปไหนก็จะเจอแต่ ผักลิ้นปี่ เสียดายที่กลิ่นกับ มันไม่เหมือนมันกลิ่นมันไม่เหมือนลิ้นปี่บ้านเราแต่นี่สิแปลกใจมันคืออะไรอ่ะ มันเป็นผักกาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ นั่นไงลิ้นปี่ดอกลิ้นปี่อีกแล้ว สีเหลืองสวย สีเหลืองคล้ายกันเลยกับ ดอกเขี้ยวสิงโตหรือดอกแดนเดไลออน โอ้ดู เขี้ยวสิงโตพุ่มนั้น งามมากค่ะ ไม่ต้องไปซื้อในตลาดหรอก เก็บ แถวๆนี้ก็ได้เป็นถัง ลิ้นปี่อีกแล้วค่ะ อากาศเย็นพอๆกับหน้าหนาวบ้านเราเลย ส่วนตรงจุดนี้ก็เป็น หญ้าตีนตุ๊กแก กินเป็นผักสดก็ได้ แต่ว่ามันจะสากลิ้น สากลิ้นเหมือนกับ ทางอีสานที่มีสาหร่าย ที่ทางอีสานเรียกว่าแหนค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆเห็นไหมจะมีแต่ลิ้นปี่ มีผักอื่นด้วยแต่ว่าลิ้นปี่จะเยอะนี่อีกนะ หลายคนชอบกินนะเขาเก็บไปลวก แล้วจะไม่ขมเขาว่าอย่างเงี้ยแต่ยังไม่เคยเลยค่ะเก็บไปก็ไม่มีเวลาลวก เดินไปดูฝั่งนั้นบ้างค่ะ นี้ไม่มี มีแต่หญ้า ไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็มีลิ้นปี่กอใหญ่ อยู่กอหนึ่งดอกสวยด้วยค่ะ เวิ้งนั้นนะคะ ที่ดูเป็นว่างๆเนี่ย ไว้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิอากาศอุ่นขึ้น มันจะเต็มไปด้วยต้น ไวเลทัสผักกาดหอมป่า นี่ไงอีกต้นหนึ่ง สวยมากค่ะชอบ หรือว่าเป็นคนที่ชอบสีเหลืองก็ไม่รู้ เสียดายมากปีนี้ ไม่มีเวลาที่จะทำแกงใบ ผักกาดหอมป่า ใช้แทนใบขี้เหล็ก แกงเหมือนแกงขี้เหล็กคือมีตะไคร้ พริกแห้ง หัวหอม เท่านั้นแหละค่ะ แล้วก็ ขาดไม่ได้คือผักชีลาว นี่ เหลืองๆไหนล่ะ ตะวันมันแยงตามองไม่เห็นแล้วค่ะ ส้มกบ นี่ ส้มกบ เปรี้ยวมากนะส้มกบเนี่ย ทำไมเขาเรียกส้มกบก็ไม่รู้ ส่วนอันนี้เป็นซุปหรือจิงจูฉ่ายเกาหลี เห็นคนเกาหลีก็ชอบกินนะคะ แต่ไม่ชอบค่ะ มันเป็นยาดีนะเห็นไหมมี ลิ้นปี่อีกแล้ว ดูส้มกบกอเนี้ย ใกล้เกลือกินด่างไม่ได้เก็บไปกินเลย ต้มน้ำดื่มเนี่ยวิตามินซีสูงมาก พอเอาไปต้มน้ำมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู อยากจะทำเป็นน้ำที่มีรสหวานก็เติมน้ำตาล มันงามมากๆเลยค่ะ เฮ้ย งามมากเลย นู่นน่ะเกิดปนกันกับน้ำนมกระทิง สีเหลืองๆช่วงเนี้ยมันจะเป็นดอกของ ลิ้นปี่สวยมากอ่ะดูสิ สวยจังเลย สวยมากเลยนะ แต่ใบเริ่มมีสีขาวค่ะ ใบเริ่มเป็นราแล้ว ฟักทองแล้วก็พวกซูชินี่ หรือบวบเมืองหนาว เพราะอากาศเย็นมันจะใบมันจะเป็นราโหอันนี้เห็นสองรุ่นเลย คือดอกที่บานแล้ว แล้วก็ที่เป็นพู่นะคะอยู่ ที่เป็นกระเปาะอยู่ข้างล่างอ่ะ มันจะเป็นเมล็ด ไม่ต้องปลูกหรอกถ้าอยู่แถวเนี้ย อยู่บริเวณเนี้ย มาเดินเก็บได้เลย เลือกเก็บในจุดที่สะอาด ส่วนใบหยักๆหยิกๆนั่น คือน้ำนมกระทิง อันนี้ก็เป็นผักได้ค่ะ แล้วก็เป็นยา นู้นเป็นน้ำนมกระทิง มันจะมีหนามสวยจังเลยอ่ะ สวยจริงๆ เนี่ย สวยมากๆเลยค่ะ นี่ต้นนี้ก็สวย เขาบอกว่ามันอยู่ในตระกูลเดียวกันกับเขี้ยวสิงโตหรือแดนเดไลออน เพราะว่า ใครดูนะ จะเด็ดใบแล้วมันจะมียางค่ะ เนี่ย เห็นยางสีขาวไหม มองเห็นไม่ชัด ยางสีขาวค่ะ มองเห็นไม่ชัด นี่ ยาง ไม่ชัดอีกแล้วไหนลองชิมสิ มันขม แต่ขมพอทนได้ค่ะ อู้กรอบจังเลยอ่ะ กรอบ มันจะกรอบกว่าเขี้ยวสิงโตใบเขี้ยวสิงโตนั้นมันหยาบ ลมแรง ลมแรงค่ะ อากาศดีไม่มีเมฆ แต่เย็นนะ เย็นกว่าเมื่อวาน 22 ฟาเรนไฮต์ เย็นลงฮวบเลยค่ะ ตรงนี้มีไหม โอ้ตะวันมันแยงตา มองไม่เห็น ไหนลองชิมใบน้ำนมกระทิงที่ชิมรสแต่ว่าคายทิ้งนะคะ บ้วนทิ้ง อ๋อ มันมองไม่เห็นที่จะ เด็ดใบสะอาดสะอาดนะ นี่สะอาดไหม ใบนี้ก็แล้วกัน นี่ มันจะมีหนาม นี่นะคะใบน้ำนมกระทิงไหนลองชิมสิ โอ้ยหนาม เนี่ยขอบใบมันมีหนาม เนี่ยขอบใบมันเป็นหนามคม โอ้โหหนามคมมาก ไม่ขมมันจะเป็นหวานหวานว้ายมันหวาน น่าล่ะเขาเก็บไปกินแทนผักสด แต่ต้องเป็นใบอ่อนๆนะคะใบขอบใบมันขนาดนี้มันแหลมคมมากมันทิ่ม <laughs> ชานจมูกเลยเมื่อกี้ ฝั่งนี้ไม่มีแล้ว มีก็มีแต่ต้นปริศนาเนี่ยค่ะ ที่หลายคนบอกว่ามันเป็นพิษ นี่นะคะ หลายคนบอกมันมีพิษ แต่ทำไมแต่อย่าเก็บไปกินนะคะแต่ทำไมวิดีโอฝรั่งหลายวิดีโอว่ามันกินได้ แต่อย่าเก็บไปกินนะคะ มีความสุขมากเลยอ่ะเดินดูพืชผักเนี่ย ไม่มีแล้วมันมีอีกเยอะค่ะต้องเดินเดินไปไหนมันก็จะเจอแต่ผักแต่ไม่พาเดินแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคงเบื่อแล้ว นี่มากเลย ลิ้นปี่ โอ้น้ำนมกระทิงเนี่ยมันหวานหวานนะมันไม่ขมเลย ผักจะเยอะมาก ถึงได้บอกช่วงสปริงอ่ะผักสารพัดเลยค่ะเก็บกินไม่ทัน มันเริ่มมีราแล้ว อากาศดีจริงๆมองเห็นผิวน้ำแล้วนึกถึงสมัยเด็กๆบ้านสวนของพ่อ จะมีฝายหลวง ช่วงอากาศหนาวค่ะน้ำที่ฝายหลวงมันจะเป็นแบบนี้ อากาศเย็นน้ำยิ่งนิ่งค่ะ เห็นแล้วนึกถึง นี่น้ำนมกระทิงต้นนั้นออกดอกอีกแล้วอากาศมันหลอกให้พืชพันธุ์ ดีใจ ดอกมันจะเป็นสีม่วง แล้วก็มันจะคล้ายดอกอาร์ติโชก แล้วมัน มีฝักด้วยค่ะเหมือนลูกเหมือนหัว เขาเรียกอาร์ติโชกเป็นอะไรเป็นดอกเหมือนอาร์ติโชกเลย ลอกเปลือกออกแล้วก็กินแต่ต้องขยันลอกนะ เอามีดค่ะมีดปอกๆแล้วก็กินมันเหมือนอาร์ติโชกเลยค่ะ พาชม ว่าจะพาชมแป๊บเดียวเตลิดมา10 กว่านาทีแล้วขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ผิดพลาดประการใด ถ้าหากว่าพูดมากเกินไป ทำให้รำคาญก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ สีเหลือง สีเหลืองสวย สวยจริงๆ อาจจะเป็นเพราะเป็นคนที่ชอบสีเหลืองสีเหลืองดอกบวบอย่างเงี้ยสีเหลืองของดอกมะระ มะระไม่ว่าจะเป็นมะระจีนมะระขี้นกสีเหลืองสวยจังเลย เฮลิคอปเตอร์ โอ้ยหมวกปลิวหมวกปลิวขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ